สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Icom ic V86T นะครับตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับรูปทรงสวยงามนะครับ รุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับโอ้เก็บไฟเหลือเฟือนะครับอันตัวนี้อยู่ 3-4 วันนะครับตัวนี้ นะครับวิธีใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ 1โทน CT นะครับหรือโทนอนาล็อกนะครับ2ก็จะเป็นโทน DCS นะครับหรือโทนดิจิตอลนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน CT ก่อนนะครับวิธีใส่โทนก็ไม่ยากนะครับท่านสามารถใส่ได้ในช่อง memory นะครับ ช่องนี้นะครับ memory หรือช่อง VFO แบบนี้นะครับVFO ก็คือแบบนี้นะครับ ใส่ได้ทั้ง 2 แบบนะครับการใส่โทนนะครับมันจะเหมาะกับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับเรามีสัก 5 คนนะครับเราใส่ ช่องให้ตรงกันนะครับ ความถี่ตรงกันโทนตรงกันนะครับคนนอกก็ไม่สามารถวอลมาหาเราได้นะครับอันนี้เรามาเริ่มใส่โทนพร้อมกันนะครับผมสมมุติความถี่นะครับ144นะครับ144 500นะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับนี่ครับ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มใส่โทนนะครับ วิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันกดเลข1นะครับทำพร้อมกันนะครับวิธีใส่โทนกดฟังก์ชันกดเลข1ครับมันจะขึ้นเป็นตัวโน้ตนะครับเอาเราไม่เอานะครับตัวนี้กดซ้ำอีกครับฟังก์ชัน1ครับ มันจะเป็นรูปลำโพงกระจายมาแบบนี้อันนี้เราก็ไม่เอานะครับ กดฟังก์ชันกด1ครับปุ๊บ เรามาเอาตัวนี้นะครับลำโพงเฉยๆนี่ครับวิธีใส่โทนนะครับอันนี้เรามา อยู่ในโหมดใส่โทนนะครับต่อไปนะครับเรามาใส่โทนย่อยนะครับวิธีใส่โทนย่อยให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันกดเลข8ครับปุ๊บ ไปเรื่อยๆครับกดลูกศรขึ้นเนี่ยครับ หาคำว่าRT ก็คือภาครับเนี่ยครับ เราจะใส่โทนอะไรเราก็ใส่ไปนะครับสมมุติผมจะใส่เป็น อันนี้ครับ9เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆหมุนข้างบนเนี่ยครับมันมีทั้งหมด50โทนนะครับเนี่ยครับผมสมมุติผมจะใส่โทน100นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ภาครับนะครับกดลูกศรขึ้นนะครับเพื่อจะไปภาคส่งนะครับเนี่ยครับ CT นี่ครับใส่ให้ตรงกันนะให้เป็น100นะครับใส่ให้ตรงกันหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนน็อบข้างบนนะครับให้เป็น100นะครับ เสร็จแล้วนะให้กด PTT ออกมาครับปุ๊บ เป็นการเรียบร้อยนะครับก็คือ144500นะครับก็คือช่องที่เราใช้งานนะครับส่วนโทนก็จะเป็นโทน100นะครับทีนี้นะครับ คนนอกนะครับก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับถ้าเรามี5คนนะครับเราก็จะสื่อสารกันได้ภายใน5คนนะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ ลองไปทำดูนะครับลองทำดูครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน DCS นะครับหรือโทนดิจิตอลนะครับครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ